มาถึงอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ
อืม ชื่อของน้องอุ๋งอิง
อ่าฮะ
อืม เกิดอะไรขึ้นกับชื่อน้อง
เกิดอะไรขึ้น ก็คือว่าเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่เขาออกมาเนี่ย เปิดรายชื่อผู้เข้าชิงนี่เนาะ
อืม
ของสาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ
อืม
เขาก็จะได้มีการเหมือนเอ่ยถึงประวัติหรือว่า
อืม
คร่าวๆของศิลปินแต่ละท่านนะนะ
อืม
อ่าอย่างอย่างน้องคอปเตอร์นี่เขาบอกว่า
อืม
อ่ะคอปเตอร์วงศิลป์นะครับ ศิลปินจากค่ายภูไทย ซึ่งมีเจ้าของค่ายคือวีระพงษ์วีระพงษ์วงศิลป์
วงศิลป์อืม
ศิลปินชาวไทยแนวลูกทุ่งหมอลำผู้วางแนวคิด ในการคิดค้นขัดเกลาอ๋อขัดเกลากรหมอลำ
อืม
ลำเรื่องต่อกรโดยคอปเตอร์ เคยฝากผลงานเพลงไว้ได้แก่แบบฝันเด็กบ้านไกล
ฝากผลงานเพลงไว้ได้แก่แบบฝันเด็กไกลบ้านเด็กบ้านไกล
อ่าคนต่อไปอ่ะ
อ่า อ่า ถ้าคนต่อไปนะคะ คือน้องนุกธนดลเนาะ เริ่มต้นเส้นทางนักร้องตั้งแต่รับค่าจ้างหลักไม่กี่บาทสู่ความฝันที่เป็นจริง
อืม อือฮึ
ก่อนเข้าสู่สังกัดค่ายเพลงสิงห์มิวสิกและออกซิงเกิลเป็นของตัวเองก่อนจะนะคะดังเป็นพลุแตกหลังจากนะคะปรากฏคลิปกับคู่จิ้นนะปายฉัตรนภา
อืม
และตอนนี้ก็มีผลงานทางด้านการแสดงออกมาให้ได้ชมอย่างภาพยนตร์ปะฉะดะเป็นต้น
อื
อืมต่อมานั่นก็คือน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะคะ
มอ่าต่อไป
จากดาว ติ๊กต็อก สู่นักร้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในวัยเพียง สิบหก ปีเท่านั้น โดยเคยปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังอย่างแฟนแนวใดและผัวเถื่อน ต่อมานั่นก็คือน้องไรอันกาดบัณฑิตนะคะ เป็นที่รู้จักในฐานะผู้เข้าประกวดรายการใหม่นะคะ หมดหนี้ช่อง Workpoint ที วี ปัจจุบันเป็นศิลปินในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด โดยได้ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตคือเพลงรักเก่าข้างกองฟาง และเดบิวต์ผลงานการแสดงเรื่องแรก เพลงลำคำเขื่อนแก้ว
อืม
อันนี้สำหรับประวัติของน้องไรอัน น้องอาอายสกุณพรนะคะ หนูน้อยมหัศจรรย์ที่โบยบินจากจังหวัดมหาสารคาม สู่เส้นทางนักร้องสาวจากคณะหมอลำเสียงวิหกของนกพงศกร โดยในตอนนั้นอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น
อืม
ล่าสุดเพิ่งจะปล่อยเพลงลำโขงบ่อกั้นฮักอืม
อื ม
ส่วนน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องขา อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือรัตนาพรอุทุม
อืมพี่น้องครับ นี่แหละคือคือประเด็น
อืม
อ่านใหม่สิ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือรัตนาพรอุทุม
อ่า
อืม
อันนี้แหละครับ เราอยากจะมาขอแก้นิดนึง
อืม
เพราะว่ารายชื่อของชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จริงๆน้องชื่อรัตนาพรหอมหวนไหม
อืม อืม
อ่า
ซึ่งถ้าพูดถึงนะคะ อันเนี้ยจะบอกว่าเหมือนข้อโต้แย้งมาสักพักแล้วนะคะเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วนามสกุลน้องน่ะอุดทุมหรือว่าหอมหวน
อ่าแมน ใช่ครับ
หวนนี่หวนแบบไหน หวนลอลิงหรือหวนนอหนู
อืม
อืม อ่ะ บาโจ
เราก็เลยไปค้นดูนะครับ ในประวัติในในอากูเนี่ย Google เนี่ย
อืม
พิมพ์ประวัติคำว่าประวัติอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่วนใหญ่เลยนะครับ
อืม อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาใส่คำว่ารัตนาพรอุดทุมหมดเลยนะสำหรับข่าวใหญ่ๆอย่างไทยรัฐเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะใส่อย่างนี้หมดเลย
อืม จ้ะ
แต่พอเราไปดูในประกาศนียบัตร
ของน้องอุ๋งอิง
ที่น้องได้รับรางวัลต่างๆ
ค่ะ
เขาจะใส่คำว่ารัตนาพรหอมหวน ซึ่งเป็นหวนลอลิงหอหีบ
อ่า วอแหวนลอลิงจ้ะ
วอแหวนลอลิง อ่ะแล้วแฟนคลับส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันบอกว่าจริงๆน้องชื่อรัตนาพรหอมหวน
อืม
เหมือนอุดทุมเป็นชื่อเก่าหรือนามสกุลเออเป็นนามสกุลเก่าหรือเป็นเหมือนฉายาเหมือนนามสกุลที่ใครตั้งให้อะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม คนเก่า
เราไม่แน่ใจเนี่ยมันเป็นข้อโต้แย้งกันอย่างเงี้ยมาเราก็เลยไม่รู้ว่า
อืม เออ จริงๆแล
จริงๆแล้วน้องก็คงใช้หอมหวนนั่นแหละแต่ล่าสุดทำไมทางเพจคมชัดลึก
้ว เขาจะต้องหา คือจริงๆแล้วเขาก็เพจใหญ่นะ
เขา
เขาจะน่าหาจากหาข้อมูลจากทางด้านประวัติของน้องอุ๋งอิงอยู่เหมือนกันแหละ
อืม อืมแล้วจริงๆปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลจากคมชัดลึก
อ่า
อืม
แล้วอย่างไทยรัฐก็สื่อข่าวใหญ่ก็ยังเป็นอุทุมเหมือนกันอืม
อืม อืม อ่ะเนี่ยพี่น้องครับคือมันอย่างเงี้ยยังไง
อืม
จะต้องแก้ไหม
อืม
คมชัดลึกต้องแก้
เอ่อถ้าจริงๆอย่างประกาศนียบัตรที่น้องเป็นคนโพสต์
อืม แมน
เองนะคะ ลงเพจของน้องเองนะคะ ก็เป็นชื่อนะคะ รัตนาพรหอมหวน
อือฮึ
อืม
หอมหวนนี่ไม่เป็นนามสกุลของแม่หน่อยไหมหรือเป็นนามสกุลพ่อเอกที่แม่หน่อยแต่งงานมาใหม่
อืม เออ หรือว่ายังไง
หรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนาะ
เออเออ
ประเด็นตรงนี้อ่ะอ่านต่อแล้วกันนะ
อ่า
อืม
นะคะ ก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือว่ารัตนาพรอุทุม ความฝันอยากเป็นนักร้องหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆ สู่การออดิชั่นเข้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของโจโยมนิน ด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ สู่ที่มาของซิงเกิลแรกหอบฝันมาหลังห้านอืม
อือหือ อ่ะนี่แหละอ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ
อืม
ยังไงยังไงแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ลองพิมพ์มาแล้วกัน
อืม ใครแบบว่าที่แบบว่า อ่ะ ติดตามน้องอุ๋งอิงมาแล้วก็แบบได้ข้อมูลแบบอ่ะ
อืม อืม
มั่นใจแล้วว่านี่คือความจริงสามารถคอมเมนต์นะคะ
ครับ
แสดงความคิดเห็นมาบอกเราสองคนได้เนาะ
อืม ครับและถ้าน้องนามสกุลน้องตัวเนี้ย
อืม อืม
อาจจะยังไม่ถูกต้อง
อืม
คือก็ต้องทักมาหรือว่าแจ้งไปทางคมชัดลึกหน่อยเพราะว่าในการพิมพ์รับรางวัลเนี่ยพี่น้องครับ
อวอร์ดอืม อืม
น้องอาจจะชนะรางวัลนี้ในการพิมพ์ชื่อเนี่ย ก็ต้องพิมพ์ชื่อน้องอยู่แล้ว
อืม
มันก็ต้องถูกต้องทุกอักขระอยู่แล้วไง
อืม ใช่ เออ
อืม และตอนนี้คะแนนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นำอยู่
อืม
ในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่องทางการโหวตต่างๆอุ๋งอิ๋งนำโด่งเลย
อืมๆ อืม พลังรักพลังเงียบน้องอุ๋งอิ๋งบอกเลยว่านะคะ คือกระแสในเรื่องของการโหวตน้องเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนเตรียมพร้อมพร้อมมากๆนะคะที่จะเข้ามาโหวตให้กับลูกสาวคนนี้เพื่อที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไป
อืม ครับ อืม ครับผมและแม่แม่แม่ฮักบ้านอื่นนะครับ ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งแผ่วนะ
เออเออ
ช่องทางการโหวตอะมีหลายช่องทางด้วยกันมีทั้งห้าช่องทางมีทั้งโหวตฟรีก็มี
อืม
คือการโหวตเนี่ยเราอยากจะแจ้งนิดนึงว่าอยากจะให้
อืม อืม
โหวตแบบเอาแบบที่พอที่เราไหว
ใช่
อ่าเพราะโหวตฟรีมันก็มีไง
ใช่ ๆเพราะว่าอะไรมันมีประเด็นตั้งคำถามเนาะ
นั่นแหละอย่า อืม
การ การเสียตังค์เข้าไปโหวต อะไรอย่างงี้
อืม แล้วก็นั่นแหละว่าถามว่าศิลปินพอชนะแล้วได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุ้มหรือเปล่าแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาได้อะไรบ้างแต่หนึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็คือเหมือนเป็นใบเบิกทางเหมือนเขาไปสามารถไปต่อยอดต่างๆได้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
อืม อืมใช่ ก็อาจจะเป็นความภาคภูมิใจ
อืม
อีกหนึ่งอย่างให้กับศิลปินนะคะพี่น้องคะ เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้กับศิลปินก็ได้
ครับผมงั้นก็อ่ะเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับผมสามารถโหวตได้หลายๆช่องทางเลยสำหรับคนที่มีกำลังน้อยก็ช่วยกันโหวตฟรีแล้วกันช่วยกันกดไลค์กดแช้ร์อ่า
อืม ใช่เข้าไปโหวตฟรีได ใช่
โหวตเสร็จแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับไม่ใช่ว่าโหวตอย่างเดียวนะหนึ่งอย่างคือช่วยกันสนับสนุนผลักดันผลงานของศิลปินทุกๆคนที่อยู่เนี่ยที่เราโหวตกันอยู่เนี่ยรักใครชอบใครก็สนับสนุนผลงานของคน
อืม อืม ใช่ อืมอืม อืมคน
ของศิลปินท่านนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ช่วยกันผลักดันช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงผลงานทุกๆอย่างที่เขาออกผลงานมานั่นแหละเนี่ยสนับสนุน
อืม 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 ใช่ ไม่ว่าจะเป็นหน้า Social หรือว่าหน้าเวทีนะคะ
อืม
อะไรที่เราแบบว่าสามารถทำได้
อืม
อ่า เราก็ผลักดันศิลปินที่เรารักและเราชื่นชอบได้ค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกๆคนนะครับสู้ๆครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสาวอ่ะสวัสดีครับอ่ะสาวไอแนะนำหน่อยนิดนึงสิ
อ่าสมมตินี้สากล สวัสดี อ๋อ โทษทีค่ะ
ดะออกกล้องทั้งทีอ่ะ
เออ อ่า สำหรับมื้อนี้พี่น้องคะสาวไอนะคะ
อืม
ช่องมักหมอลำนิวนะคะกับบ่าวโจ้ดีไซน์
ครับ
มื้อนี้ได้มีโอกาสมานั่งคุยข่าวกันสักที
featuring
ก็คือปกติโฟนอินค่ะพี่น้องค่ะนานๆจะได้มาพบหน้าพบตากันแบบนี้นะพี่น้องค่ะ
phone in อืม
แล้วไว้โอกาสหน้าเราสองคนก็จะมานะคะ เล่าข่าวให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังกัน สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ